วันนี้ผมนำสสมาด้วย ท่านเป็นด็อกเตอร์สำเร็จมาจากประเทศญี่ปุ่น พบกับด็อกเตอร์อสุจิ เชิญท่านครับ ฮัลโหล ทำอะไรครับ
หาเสียงอะ พ่อแม่เอ้ย ปีไหนแล้วปีไหนแล้วเนี่ยปีไหนพศอะไรแล้ว3 9 4 4 11 12แล้ว ใครรู้ เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยพวกเราหาเรื่องให้แล้ว แหมฟังกันหน่อยฟังกันหน่อยครับ ระหว่างนี้บ้านเมืองของเราเป็นยังไงบ้าง มีคนมาอ่านไทยรัฐไทยรัฐบ้านเมืองไม่อ่าน งงไหมครับงงไหม มุกผมลึกครับ มุกผมมาเก็บไปขำที่บ้าน ถ้าสงสัยโทร2 2 2 2 4 1 1 6ครับ อะไรรถ เดี๋ยวจับย่างให้ รู้บ้างสสใคร พ่อแม่พี่น้องที่รักระหว่างลงมาเมืองไม่ไรฝนตกรถติดรถไฟไปมากมายไม่รู้ก่อนนั่นทำไมเมืองไทยเราฝนต้องตกแดดต้องออก แปลกใจไหมครับแปลกใจไหม มันก็ไม่น่าแปลกหรอกเมืองอื่นก็ตกเหมือนเรา งงไหม ให้เธองง พ่อแม่พี่น้องที่รัก ระหว่างนี้ตอนนี้แหละไอ้พี่ตังเลยภาคเลยสู้ภาคสู้ไอ้กูไงอันนี้ครับผมต้องทำ เด็กอุทยาครับซื่อสัตย์ครับสุจริตครับน้ำท่วมถึงตู้ข้าว ระหว่างนี้ตู้ข้าวผมปาไปเลยต้องเองผมเองอะใครอยู่ไหนบ้าง แต่ถ้า มีใครอะเขาตายหมดแล้วพี่น้องผมอะ มีเนี่ยสส หาเรื่องไม่ได้กูยังไม่ทำอันนี้ครับผมต้องทำ หนักใจ มันหนักใจไหม หนักใจกันบ้างระหว่างนี้ไหมเห็นไหมเห็นไหมถนนแหมเมื่อก่อนนะโอ้ยลื่นปุ๊บปัดนอนได้เลยแต่ไอ้ขนเกได้เดี๋ยวนี้มันขุดขุดกบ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 ขุดขุดขุดกบมึงเป็นแมวเหรอ แม่กูนอนที่บ้านหัวตกหมอน แล้วใครจับหัวกูขุดหนุนหมอนไม่มีจับหัวตัวเอง อะไรกันเนี่ยอะไรกันไหมฮะ อันนี้ครับผมต้องทำ